สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้
บ่เอาให้นะ
หอยครับหอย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  หอยแครงลวก
กินน้ำเปล่ากินโซดาเปล่า
กับน้ำจิ้มรสเด็ด ดู
เอา
<laughs>
บ่เอานะ
มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำจิ้มสามรสเผ็ดเปรี้ยวหวานเนี่ยน้ำจิ้มแซ่บๆหอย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 ลวกหอยลวก
รอแน่นะ
หอยลวก
พรุ่งนี้จะไปไหมเนี่ย
แซ่บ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 
คักอีนี่ไปเที่ยวมาคัก
หอยลวกน้ำจิ้มรสเด็ด
จะพาไปอ่ะ
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกท่าน แซ่บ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  ฮ่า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 
พัวกันมาทีหลัง
แซ่บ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 หอยลวกหอยแครงลวก น้ำจิ้มรสเด็ดมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำกัน
ดูดูว่าไปแต่ผัวกลับมาเดี๋ยวเมียกลับมา
แซ่บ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  ครับ
ดูไปตกสวรรค์
เช่นเดิมนะครับช่อง somchai
อ๋อมาหน้าไม่น้ำเปล่า
อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ
พอดีเนาะพ่อเนาะ
จะจะได้ทำคลิปหน้าต่อไปนะครับ
เปล่าที่
ถามไม่ดีว่าพอดี
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
บ่เผ็ด บ่นัว
ขอฝากด้วยนะครับช่องนี้ อย่าลืมนะครับ
จะต้มเปื่อยแห้ง
อ้าวพี่
นะ
เสร็จยังอ่ะหิวไหม
หิวเหรอแป๊บหนึ่ง โอ้โหมาแล้วมือ แป๊บนึงนะครับ กำลังรีวิวสินค้าอยู่
บ่ได้กินดอกไม้มื้อนี้
<laughs> รอแป๊บหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เรียกร้อง
มื้อหนึงนาสากินหอยมื้อหนึงไปลิง
รอแป๊บนะครับรอแป๊บหนึ่งครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
นี่เรา
ครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ
ก็มึงยังไม่รับเลยดิ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ